สวัสดีครับ วันนี้ อาการของนักบอลนะครับ เล่นบอลครับ แล้วก็ โดนอะไรนะ
โดนปุ่มสตาร์ท
ปุ่มสตาร์ทนะปุ่มสตาร์ทแล้วก็ไป ล่อเพื่อนแล้วก็โดนเอง
หัวเพื่อน
<laughs> นะครับหัวมุมนี้ เรามาดูกันว่าวิธีการนวดเนี่ยนวดยังไงครับมาดูแก้อาการนะแก้อาการยังไง พอโดนปุ๊บมันก็จะมี บวมตรงนี้มันจะมีเส้นเอ็นมาลากจากเนี้ยลากมาลากมาลากมา บัง ลากมาตรงนี้เส้นนี้ แล้วก็มาเป็นตรงนี้แล้วก็จะเจ็บ เจ็บนี่คือเจ็บเล่นได้นะครับแต่ว่ามันอาการก็ ต้องคลายถ้าไม่คลายก็มันก็จะ เล่นไม่ได้อะ <laughs> นี่ครับกดเงี้ย คือข้างนี้คือเราประมาณการนะข้างนี้เราเป็นตัวเทียบข้างนี้เป็นตัวเทียบ ข้างนี้เดิน นะครับ เนี่ยเจออะไรครับเนี่ยบวมแล้ว ตรงนี้ไม่บวมแต่มาบวมตรงนี้นะครับ วิธีไล่ก็ นะครับกดนี้ได้เลยครับ กดขึ้นลง ไล่อย่างเงี้ย บวมนิดเดียวเอง
อ่า ไม่ได้
นะครับตรงบวมอ่ะ เนี่ยตรงนี้นี่ บวมปุ่มสตาร์ทข้างนี้มาชนข้างนี้ แต่เวลาจะกดจริงๆห้ามกดแรงตรงนี้ครับต้องไล่เส้นตรงนี้นะครับไล่เส้นขึ้นมาบน ถึงข้อเข่านะครับ มาดูกัน
อุ้ย
ไม่ได้ยากครับก็ ทุกคนก็มีสิทธิ์ กดงี้ได้นะครับเวลาเจอในสนามนะ เจอในสนามมันก็โดนแบบเนี้ย แล้วก็วิ่งไม่ไหวนะ กดได้เลยคลายอย่างนี้ครับคลายไม่ยากนะแต่ว่า ถ้าไม่รู้ก็ดูคลิปนี้ได้นะ กดไล่เลยนะกดไล่ขึ้นบน ไล่ถึงนี้เลยนะ เนี่ยพอเจ็บตรงนี้บวมเลย <laughs> บวมมาอย่างเงี้ยลงมา เนี่ย พอข้างนี้มีปัญหาครับก็ข้างนี้ก็ <coughs> กล้ามเนื้อตรงนี้มีปัญหาปุ๊บกล้ามสำรองก็ทำงาน ต้องคลายตัวนี้ด้วยนะครับเห็นไหมครับที่บวมๆเนี่ยตรงนี้ครับต้องคลายตรงนี้ วิธีการกดนะ ทาบมืออย่างเงี้ยก็อย่างเงี้ยกดลง ไม่ธรรมดานะครับ <laughs> โอเคนิดเดียวละโอเค เนี่ยกดลงครับแล้วก็ไล่ขึ้นนะ ขึ้นลงขึ้นลง แล้วสมมติว่าถ้ากด ที่เดียวได้ไหมมันก็ กดได้นะครับแต่ว่ามันจะอักเสบนะถ้าไม่ไล่ไม่ได้ลมนะเขาเรียกไม่ไล่ลมไม่ไล่เส้นเนี่ยกดตรงนี้คลายอย่างนี้อย่างเดียวได้นะครับ แต่ว่าต้อง บังคับนะต้องไล่อย่างเงี้ยไล่ขึ้นบน ไล่เพื่อเอ็นตัวเนี้ยมันจะขึ้นบน ความยืดหยุ่นของเอ็นเนี่ย ไล่ ไม่งั้นก็กดนี่มันหายครับแต่ว่ามันอักเสบ กดอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยไม่มีแล้วหมดแล้ว เช็คดู หมุนเงี้ย หมุนกลับ ดัน โอเคตรงนี้ผ่านไม่มีละหมดละ เข่าเช็คนะครับ3จุดนะ3-4 จุดนะจุดที่1แล้วก็จุดที่2 3 4นะครับ กดเลยครับกดหัวมุมหัวมุมเนี้ย หัวมุมนี้เนี้ย เนี่ยกับท่าทั้งหมดก็คือประมาณ4 นิ้ว กดตรงนี้นะครับ
โอ้โห
เนี่ยเป็นก้อนแล้วนะเป็นก้อนเนี่ย
รู้
นิดนึง จุดนี้ปกติแล้วจุดนี้ต้องคลายนะครับ ผมข้อเนี่ยคือสาเหตุคือแรงบิดของข้อเวลาเล่นบอลนะ แล้วก็มันจะไปบิดที่หมอนรองกระดูก ในหมอนรองกระดูกจะไม่บวมจะมาบวมที่ตำแหน่งนี้ ประมาณทาบ4 นิ้วนะมันก็อยู่ประมาณนี้ คลายตรงนี้ครับ
มาแล้ว
<laughs> เบาๆเบาๆนิดนึง
เข้าในท้องเลย
พอเอ็นตัวนี้คลายปุ๊บเนี่ยต้องไล่นะไล่ทั้งหมดเนี่ย เอ็นข้างเนี่ยเอ็นกลางเอ็นข้างเนี่ย เอ็นข้างเอ็นข้างนี้ครับ ต้องไล่ทั้งหมดเลย เพื่อให้ เอ็นกับกล้ามเนื้อมันหย่อน ให้คลายเส้นน่ะเขาเรียกว่าไม่ใช่หย่อนคลายเส้น ไม่ได้ยากครับไม่ได้ยากแต่ว่า ถ้าไม่เข้าใจก็
ไม่ได้ง่าย
ดูคลิปซ้ำได้เลยนะ เนี่ยเอ็นเนี้ย
ไม่ได้ง่าย
ไม่ได้ง่ายก็ไม่ได้ยากนะ ติดเอ็นเนี้ย1 2 3ให้ตรงตรงนี้ นี่เอ็นที่3ฮะเอ็นที่1ติดกระดูก ที่2เนี่ยทาบ1กด1ทาบ1กด1นะ ประมาณนี้ฮะเอ็นที่3นะปลายฝั่งนี้เหมือนกันนะเท่าๆกันนะเนี่ยไปอย่างนี้เอาลงกดลงนะครับ ไล่ขึ้นบนเลย พอเรากดตรงนี้หมดเลยนะครับกดตรงนี้ตรงนี้ เส้นนี้เส้นนี้นะครับ นี่คือคลายสองข้างเลยครับ คลายอย่างนี้ครับ ให้เหมือนกันนะกดลง นะครับ ไปอย่างนี้ครับไล่สองข้างฮะ บางคนก็ จะคลายอย่างนี้ก็ได้ครับ คลายข้างนี้แบบนี้ก็ได้นะครับคลายสองข้างนี้ก็ได้ครับแล้วแต่ครับ แล้วแต่ตามถนัดครับ ถนัดยังไงก็ทำอย่างนั้นนะถือว่าจำเป็นต้องคลาย ถ้าไม่คลายก็แต่เดี๋ยวก็ พอกดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยไม่คลายเส้นนะ สมมติว่า ไปนวดตอนเช้าตอนเย็นลงสนามแล้ว เดี้ยงอีกนะครับตะคริวจับ สาเหตุคือมันอักเสบรอยกดแล้วก็เราไม่ได้คลายเส้นนะ คือหลังจากนวดปุ๊บ คลายทั้งหมดนะทั้งสองข้างเลยนะ ไม่งั้นงานเข้าเหมือนกันนะ คลายครับคลาย ตรงนี้รู้สึกเบาไหมยัง
เบาครับเบา
ไม่มีหมดแล้วตรงนี้ที่เป็นก้อนตรงนี้ เนี่ยจากที่เจ็บมากเมื่อกี้ไม่มีแล้ว โอเคครับถ้า ชอบคลิปดีๆอย่างนี้ก็ ช่วยกดติดตามนะกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็ตามที่บอกนะฮะถ้าไม่เข้าใจฮะ ดูย้อนหลังได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับ